สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกจะพาลูกค้าทุกท่านไปพบกับรถรุ่นใหม่ของ Honda ที่วันนี้ทาง Honda มีการนัดสื่อมวลชนนะคะ มาพบกับรถรุ่นใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวทั้งหมด 3 รุ่นในวันที่ 15 มีนาคมนะคะ รุ่นที่คาดว่าจะเปิดตัวจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ หลายๆสำนักข่าวหรือว่าแบบหลายๆสื่อมวลชนเนี่ยก็คาดเดากันต่างๆนานา แล้วก็รุ่นที่คาดเดาออกมาที่เซลล์พี่นกไปรวบรวมมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ CL 300 CL 500 และ XL 750 Transalp ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าทั้ง 3 รุ่นจะเปิดตัวครบทั้ง 3 รุ่นจริงหรือไม่ แต่ที่ชัวร์ๆนะคะที่จะได้เห็นรถจริงวันนี้บอกเลยว่าจะได้เห็นอย่างน้อย 1 รุ่น นั่นก็คือ CL 300 ค่ะ ตัวที่เซลล์พี่นกให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ปล่อยใน YouTube จากหลายสำนักนะคะ ที่คาดเดาว่าหน้าตาจากเจ้า CL 300 เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าตัว CL 500 นะคะมีการเปิดตัวที่งาน EICMA Show นะคะประเทศอิตาลีเมื่อเดือนพฤศจิกายน ก็ใช้ตัว CL 500 เปิดตัวไปแล้ว แล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะมีการเปิดตัว CL 250 ไป และตามมาด้วยที่ประเทศจีนมีการเปิดตัว CL 300 ไปแล้วนั่นเอง คาดว่าที่ไทยของเรานะคะ วันนี้จะมีการเปิดตัว CL 300 ให้ได้ชมกันอย่างแน่นอน พื้นฐานของตัว CL 300 นะคะ บอกเลยว่าก็เป็นบล็อกเครื่องยนต์ของ Rebel 300 นั่นเองค่ะหลายคนคงแอบมีแบบสงสัยว่าใช้เครื่องยนต์ตัว Rebel 300 หรือเปล่า ก็ตอบได้เลยนะคะว่าเป็นพื้นฐานมาจาก Rebel 300 นั่นเองค่ะ แต่หน้าตาของเขาจะเป็นสไตล์ Scrambler นะคะ ออกแนว Scrambler แต่ว่าเป็นรถแบบ adventure สำหรับสายที่ชอบ adventure สายลุยนะคะ ก็น่าจะชื่นชอบกัน ส่วนบางคนนะคะที่แบบมีแซวๆว่าเอา Rebel นะคะมาเปลี่ยนร่างเป็น Scrambler หรือเปล่าบอกเลยว่าเหมือนมากนะคะ <laughs> ใช่มากๆเลย แต่คิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจของแบบสาย adventure ที่ชอบรถที่ขับสบายนะคะแฮนด์มีการยกสูงขึ้น ส่วนท้ายมีการยกสูงขึ้น ท่อไอเสียก็ยกสูงขึ้นด้วย เดี๋ยววันนี้ถ้าเห็นรถจริงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ได้ชมกันสำหรับเจ้าตัว CL 300 ค่ะ ส่วนตัว CL 500 วันนี้ยังต้องลุ้นว่าจะได้เห็นรถจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตามกำหนดการจริงๆแล้วเนี่ยบางกระแสก็บอกว่าจะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ซึ่งจะมีช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ก็ถ้าไม่ได้เห็นวันนี้ก็คงไปเห็นรถจริงในงานมอเตอร์โชว์กันค่ะ ในส่วนของราคานะคะ CL300 เนี่ยคาดว่าจะใกล้เคียงกับตัว Rebel 300 นั่นก็คืออยู่ในช่วงประมาณ 140,000 ถึง 150,000 ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าที่ประเทศจีน CL300 ราคา ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ 170,000นะคะ บอกเลยว่าที่ไทยเราได้ราคาที่ถูกกว่า ดังนั้นใครตัดสินใจอยากได้รุ่นนี้อยู่ ราคาเหมาะสมมากๆเลยค่ะ น่าลุ้นเลย ส่วนอีกรุ่นหนึ่ง XL750 Trans L นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้อาจจะไม่ได้เห็นกันในงานนี้ และอาจจะไม่เห็นในงานมอเตอร์โชว์ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพลาดในงานมอเตอร์โชว์บอกเลยว่าเราจะลุ้นเห็นโฉมหน้าเขาอีกทีหนึ่งก็คือนู่นเลยค่ะ ปลายปีกับงานมอเตอร์เอ็กซ์โปค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เซลล์พี่นกคาดว่าจะได้พาทุกท่านไปเจอกันวันนี้นะคะ 90% อะชัวร์ว่าจะต้องมี 1 ใน 3 รุ่นที่พูดไปโชว์ในงานนี้แน่นอน เดี๋ยวอดใจรอนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงจะได้เห็นรถจริงกันค่ะ กดติดตามไว้นะ แล้วเดี๋ยวดูรถรุ่นใหม่ๆไปพร้อมกันค่ะ